ต้องการกู้เงินด่วนโอนเข้าบัญชีไม่ต้องรอคำเชิญ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI เมื่อต้องการยืมเงินด่วนฉุกเฉิน แบบที่ไม่ต้องรอนาน ครั้งที่จะไปขอกู้จากธนาคารก็ลำบาก จะไปกู้นอกระบบดอกเบี้ยก็แพงเกินไป ไม่รู้ว่าจะได้รับเงินจริงหรือเปล่า วันนี้ค่ะ THANYARAT จะมาแนะนำแอปเงินกู้สินเชื่อเงินสด เพื่อให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางกับท่านค่ะ เป็นแหล่งเงินทุนอนุมัติเร็วทันใจ ให้คุณตัดสินใจในการกู้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือแอป Money Thunder ค่ะ อยู่ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อนะคะที่มีความนิยมกันมาก และตอบโจทย์ทุกๆท่านค่ะ ที่ต้องการเงินด่วนโอนเข้าบัญชีเลย ในแอป Money Thunder ให้บริการ 2 สินเชื่อด้วยกันค่ะ 1. สินเชื่อ Nano Finance 2. สินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งจุดเด่นของแอป Money Thunder นะคะ คืออนุมัติเร็วทันใจภายใน 10 นาที เราไปเริ่มกันที่สินเชื่อ Nano Finance กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท ด้วยอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาท ด้วยอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะสำหรับวงเงินนะคะ จะให้บริการ 2 รูปแบบด้วยกัน 1. แบบวงเงินหมุนเวียน 2. รูปแบบรับเงินก้อนครั้งเดียวค่ะสำหรับรูปแบบวงเงินหมุนเวียนนะคะ ผ่อนสบายขั้นต่ำ ถอนตามใจที่เราต้องการค่ะ ผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่ 2% ของเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ จ่ายขั้นต่ำไม่เกิน 200 บาท และคิดอัตราดอกเบี้ยเฉพาะยอดเงินที่ถอนออกไปเท่านั้นค่ะ มาดูรูปแบบรับเงินก้อนครั้งเดียวค่ะ จะแบ่งจ่ายรายเดือนเท่าๆกัน ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 36 เดือนสำหรับสินเชื่อ Nano Finance ค่ะ และผ่อนชำระ 60 เดือนสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะสำหรับใครที่มีสินเชื่อ Nano Finance ไปแล้ว จะไม่สามารถสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลได้นะคะ ทั้งนี้ทางบริษัทจะเป็นคนเลือกประเภท และรูปแบบสินเชื่อให้กับท่านเองตามความเหมาะสมค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะ สัญชาติไทย อายุ 20-65 ปี สมัครได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นพนักงานประจำ ประกอบอาชีพอิสระ รับจ้าง พ่อค้าแม่ค้าค่ะสำหรับข้อมูลประกอบการสมัคร 1. บัตรประชาชน 2. สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ ซึ่งสามารถขอได้จากแอปธนาคารรองรับได้ถึง 9 ธนาคารด้วยกันค่ะ หรือหากท่านต้องการเพิ่มโอกาสในการขอรับอนุมัติสินเชื่อ ท่านสามารถส่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ เช่นข้อมูลเครดิตบูโร หรือบิลค่าไฟค่ะ และท่านสามารถรับวงเงินสินเชื่อผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนค่ะ หรือผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สำหรับใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play เท่านั้นค่ะ หรือถ้าหากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรได้ที่เบอร์ 02 544 6375 ค่ะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อ Money Thunder ค่ะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ